เลี้ยงลงครับเลี้ยงลง ยกที่หนึ่งของมวยคู่แรกครับ คู่แรกของรายการวันนี้นะครับ แหลมสิงห์เพชรต้นพึ่งฟ้าลิขิต เล่นชายทำมุมน้ำเงิน แหลมสิงห์แย่ซ้ายแย่ขวาไป มันเตะซ้ายเตะขวาไปเรื่อยๆใครว่า ลองดินล้างกันก่อนนะครับนี่เตะซ้ายแย่ขวาแย่ซ้ายแย่ขวาแลกแย่ซ้ายกันไป เตะวีดนะครับ กรรมการบอกให้ชกกันต่อ แย่เข้าไป ข้ามไปเตะ นี่คนเล่นครับที่ก็เขาที่เข่า ให้ไปพื้นที่เข่าซ้าย แลกเข่าซ้ายเข่าขวากันอยู่หนวดเนี่ยเข่าซ้ายที่เข่าซ้ายเข้าขวาเข้าซ้ายแลกเข่าซ้าย ประกบที่เข่าซ้ายเข่าขวาครับที่เข่าซ้ายเข่าขวากันครับแรงสิงที่เข่าซ้าย ให้ไปพื้นที่เข่าขวาป้ามการฟ้าลิขิตน้อยนี่โอ้โหธรรมดาใช่น้อยนะครับเป็นมวยเจ้าถิ่นนะครับฟ้าลิขิตน้อยนี่ ประกบที่เข่ากันก่อนแล้วนะครับยังไม่ได้เล่นหมัด ฟ้าลิขิตนี่มวยเจ้าถิ่นนะครับ มวยจากตำบลลิงเหนียวอำเภอแม่ริม นั่นมาจากตำบลเมืองแก้วนะครับตำบลบ้านใกล้เรือนเคียงกันเหมือนกัน เป็นมวยสูงยาวเข้าดีแลกเตะกันคนละที แลกเตะคนละทีนะครับตอนนี้ แลกเตะคนละทีข้างคนละทีโอ้โหเตะภาพล่างเอาละ แบบนี้คนละข้างคนละทีนะครับ นี่ได้เสียเราจับมวยที่สูสีคุกคีกันตลอดนะครับ สูสีคุกคีตลอด และเตะซ้ายก็คนละที นี่นะครับมีทั้งเตะซ้ายเตะขวานะครับ เป็นมวยสูงยาวเขาดีนี่เป็นมวยเตะ มีบาดมีแสนบ้างนะครับแต่ก็เตะทับล่าง ทับล่างเข้าไปนี่เป็นแหลมสิงห์นะครับ ล่างทับล่าง กรรมการบอกให้ชกต่อหมดยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่หนึ่งครับ